พระโสดาบันเนี่ย คุณสมบัติแบบง่ายๆที่ได้เป็นแน่ๆก็คือ มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ต้องแบบอย่างไม่หวั่นไหวนะ แล้วก็มีศีลห้าบริบูรณ์แค่นี้โสดาบันแล้ว ให้พยากรณ์ตนและตนนั่นแหละว่าเป็นโสดาบันแล้วนี่ ทีนี้ความเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวเนี่ย ไม่หวั่นไหวยังไง นะ วันนี้ เรานับถือเทพมารพรหมอะไรอื่นๆนอกจากพระพุทธเจ้าไหม นะ ถ้ามียังหวั่นไหว นะ กลับไปบ้านก็ไหว้โน่นไหว้นี่เทพเจ้าเยอะแยะเต็มไปหมดเลย นะเผื่อเลือกหมดเลยคิดว่าคนโน้นก็เก่งคนนี้ก็เก่งผู้เจ้าก็เก่งอยู่ เก่งกันหมดเลยแต่ไม่เชื่อว่าผู้เจ้าเก่งที่สุด เนี่ยยังหวั่นไหวอยู่ไง แต่ถ้าโยมไม่หวั่นไหวแล้ววางอย่างอื่นหมดไม่มี ฉันกราบไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างเดียว โยมก็เอาไปเลย3ข้อแรก บวกศีลห้าโยมมีไหมถ้ามีโยมเป็นโสดาบัน โสตาปัตติผลด้วยนะ เป็นผู้เที่ยงต่อการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า ท่านี้ถ้าศีลห้าโยมยังไม่ดีเนี่ย เอาอะไรมาชดเชยได้บ้าง เอาการรู้อริยสัจสี่มาชดเชย โยมต้องเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไปของขันธ์ห้า พร้อมกับความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวโยมเป็นโสดาบัน อริยสัจสี่ไม่เห็นศีลก็ไม่ดี เอาอะไรมาชดเชย การให้ทาน การให้ทาน ชดเชยด้วยการให้ทานเนี่ยไม่ใช่ให้เยอะนะ ไม่ได้นับที่ปริมาณนับที่การวางจิตถูกต้อง คือให้ทานทุกครั้งจะเยอะจะน้อยจะเศร้าหมองหรือปราณีต ต้องวางจิตว่าฉันจะละความตระหนี่อันเป็นมลทิน คือไม่หวงแหน ให้แล้วไม่คิดจะเอาคืนฮะ ให้ทานเป็นเครื่องประดับจิตเป็นบริขารจิต นะหรือให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิต นี่คือลักษณะของทานที่จะได้เป็นโสดาบัน คือการละความตระหนี่ บวกกับมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อันนี้พระองค์ตรัสไว้กับช่างไม้ โยมก็จะเป็นโสตาปัตติผล เห็นนะ เลือกเอานะใครไม่มีตรงนี้ก็ไปมีอันอื่นชดเชยได้ ทดแทนกันได้ พระพุทธเจ้าดึงคุณธรรมอันไหนออกแล้วหยิบคุณธรรมอันไหนใส่เข้าไปใหม่ อะไรคงตัวมั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี้คงตัวเปลี่ยนไม่ได้ นะ ที่เปลี่ยนได้คือศีลทานเห็น